และนี่คือภารกิจสุดระทึกที่ทั้งโลกต้องหยุดหายใจพร้อมกัน ขณะที่ดูชายคนหนึ่งตกจากขอบอวกาศครับ ว่ากันว่านี่คือช่วงเวลาเดียวในประวัติศาสตร์ ที่มนุษย์คนหนึ่งเร็วกว่าเสียงโดยไม่มีปีก ไม่มีเครื่องยนต์ และไม่มีทางถอย เพราะนี่คือ RedBullStratos ภารกิจกระโดดจากอวกาศทะลุความเร็วเสียง เอาละครับ แค่ฟังก็รู้สึกเสียวแทนแล้วใช่ไหมครับ เพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นไม่เคยมีมนุษย์คนไหนทำสำเร็จมาก่อน ย้อนกลับไปในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันสิบสอง ครับ felixbaumgartner ถูกส่งขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศด้วยบอลลูนฮีเลียมขนาดยักษ์ จากทะเลทรายในรัฐนิวเม็กซิโก ประเทศสหรัฐอเมริกา ภารกิจนี้อยู่ภายใต้ชื่อโครงการ RedBullStratos ที่ได้รับการสนับสนุนจาก redbull ครับ เมื่อบอลลูนค่อยๆ ลอยสูงขึ้น สูงขึ้น ใช้เวลากว่า สอง ชั่วโมงครึ่ง จนแตะระดับประมาณ สามสิบเก้า กิโลเมตร หรือ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน ฟุต ซึ่งสูงกว่าที่เครื่องบินโดยสารบินหลายเท่า อุณหภูมิภายนอกติดลบกว่าลบ ห้าสิบ องศาเซลเซียส อากาศเบาบางจนแทบไม่มีออกซิเจน ถ้าไม่มีชุดแรงดันพิเศษ ของเหลวในร่างกายอาจเดือดเพราะความดันต่ำครับ ฟังดูเหมือนหนังไซไฟใช่ไหมครับ แต่นี่คือเรื่องจริงล้วนๆ ก่อนจะกระโดด เฟลิกซ์พูดประโยคนึงที่ทำให้หลายคนขนลุกครับ Sometimes you have to go up really high to understand how small you are. บางครั้งคุณต้องขึ้นไปสูงมากๆ ถึงจะเข้าใจว่าตัวเองนั้นเล็กแค่ไหน แล้วประตูแคปซูลก็เปิดออก ด้านนอกเงียบสนิท ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ ไม่มีเสียงลมหวีดแบบในหนัง เพราะอากาศมันบางมากครับ ภาพตรงหน้าคือโลกทั้งใบอยู่ใต้เท้าเขา แล้วเขาก็ก้าวออกไป จากนั้นก็กระโดดครับ วินาทีแรกทุกอย่างดูเหมือนปกติ แต่วินาทีต่อมา ร่างของเขาเริ่มหมุนคว้างอย่างรุนแรง เขาหมุนเร็วมากจนเสี่ยงหมดสติ และถ้าเขาหมดสติในระดับความสูงนั้น ไม่มีใครช่วยทันครับ ทั้งโลกที่กำลังดูถ่ายทอดสดกว่า แปด ล้านคนกำลังลุ้นระทึกแบบหยุดหายใจ แต่แล้วเขาก็ควบคุมท่าทางได้ครับ จากการหมุนคว้าง เขาปรับตัวเข้าสู่ท่าดิ่งตรง ความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง และในที่สุดเขาก็พุ่งทะลุความเร็วเสียงที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือราวมัค หนึ่งจุดสองห้า ครับ มันน่าทึ่งใช่ไหมล่ะครับ มนุษย์คนหนึ่งไม่มีเครื่องยนต์ ไม่มีปีก ไม่มีจรวด แต่เร็วกว่าเสียง ปกติเราจะได้ยินคำว่า sonic boom จากเครื่องบินรบ แต่นี่คือเสียงที่เกิดจากร่างมนุษย์ในชุดแรงดันครับ ในช่วง free fall ใช้เวลาประมาณ สี่ นาที สิบเก้า วินาที ก่อนที่เขาจะกางร่ม รวมเวลาทั้งหมดตั้งแต่กระโดดจนแตะพื้นประมาณ เก้า นาที ลองจินตนาการดูครับ ในเวลา สี่ นาทีที่คุณกำลังร่วงจากขอบอวกาศ ไม่มีเครื่องยนต์ ไม่มีอะไรยึดเกาะ มีแค่แรงโน้มถ่วงกับหัวใจที่เต้นแรงสุดชีวิตครับ นี่มันภารกิจหนังฮอลลีวูดชัดๆ และจุดพีคไม่ได้มีแค่ทะลุความเร็วเสียงเท่านั้นครับ ถ้าชุดแรงดันรั่วแม้แต่นิดเดียว ของเหลวในร่างกายอาจเดือดเพราะความดันต่ำ ถ้าหมุนขวางแรงเกินไป เลือดอาจไหลออกจากสมองจนหมดสติ ที่สำคัญที่สุด ไม่มีใครเคยทำสิ่งนี้มาก่อนครับ ไม่มีคู่มือ ไม่มีเคสตัวอย่าง ไม่มีบทเรียนจากความผิดพลาดของคนก่อนหน้า พูดง่ายๆ คือถ้าพลาดเขาคือบทเรียนครับ ยิ่งไปกว่านั้น ภารกิจนี้ไม่ได้ทำเพื่อความเท่เพียงอย่างเดียว เพราะข้อมูลที่ได้จากการกระโดดในครั้งนี้ ถูกนำไปช่วยพัฒนาชุดแรงดันอวกาศ ระบบความปลอดภัยสำหรับนักบิน รวมถึงแนวคิดการดีดตัวออกจากยานในระดับความสูงมากๆ ซึ่งในอนาคตอาจช่วยชีวิตนักบินอวกาศได้จริง ๆ และการถ่ายทอดสดครั้งนั้น กลายเป็นหนึ่งในสถิติผู้ชมสดมากที่สุดของ YouTube ในยุคนั้น ทั้งโลกกำลังดูชายคนหนึ่งตกจากฟ้า แล้วภาวนาให้เขารอด สุดท้ายเขาลงจอดอย่างปลอดภัยครับ และพิสูจน์ให้เห็นว่า ขีดจำกัดของมนุษย์บางครั้งไม่ได้มีไว้เพื่อหยุดเราครับ แต่มันมีไว้เพื่อทดสอบว่าเรากล้าพอไหม จากพื้นโลกที่เรายืนอยู่ทุกวัน สู่ขอบอวกาศที่เงียบสงัน จากมนุษย์ธรรมดา สู่คนที่เร็วกว่าเสียง ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าคุณยืนอยู่ตรงนั้น ประตูแคปซูลเปิดออก คุณจะกล้าก้าวออกไปไหมครับ คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างได้เลยครับ